สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการพบกลุ่มของนักศึกษา กศน.หนองหญ้าปล้อง กลุ่ม 2 นะคะ กศน.อำเภอหนองหญ้าปล้อง 2 ระดับการศึกษาตอนต้นนะคะ ประจำภาคเรียน 2000/2563 โดยมีครูประจำกลุ่มชื่อนางปิยากรเทพพันธ์นะคะ ตำแหน่งครูผู้ช่วย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำโครงงานกันนะคะ เป็นโครงงานวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักศึกษาจะต้องศึกษารายละเอียดนะคะ จากใบงานที่ครูให้โดยก่อนที่จะศึกษานะคะ นักศึกษาจะต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ ครูทำไว้ให้ทั้งหมด10 ข้อนะคะ ใช้เวลา 15 นาที หลังจากนั้นเราก็จะมาศึกษารายละเอียดกันนะคะ นะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ หลังจากที่นักศึกษาได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วนะคะ เรามาดูเนื้อหากันนะคะ โครงงานภาษาไทยนะคะ โดยวิชานี้นะคะ เป็นการบูรณาการกันในวิชาต่างๆของภาคเรียนนี้นะคะ ที่ครูจะเน้นในเรื่องของภาษาไทยนะคะ เรามาดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นสไลด์ของโครงงานน่าสนใจโดยครูเอามาจากของครูราวันคอทองนะคะ โรงเรียนบ้านต้นผึ้งอำเภอแม่ริม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมนะคะ ศึกษาเชียงใหม่เขต 2นะคะ เรามาดูความหมายของโครงงาน โครงงานนะคะคือกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ทำการศึกษาค้นคว้าและฝึกปฏิบัติตนด้วยตนเอง ตามความสามารถความถนัดและความสนใจ โดยอาศัยหลักกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือกระบวนการอื่นๆ ไปใช้ในการศึกษาหาคำตอบ โดยที่มีครูผู้สอนคอยกระตุ้นแนะนำให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่การเลือกหัวข้อเรื่องที่จะศึกษาค้นคว้าดำเนินงานตามแผนกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานและการนำผลงานนำเสนอ ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลหรือเป็นกลุ่มนะคะ จุดมุ่งหมายของโครงงาน 1. เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆด้วยตนเอง 2. เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 3. เพื่อให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เช่น รู้จักการทำงานร่วมกับบุคคลอื่น มีความซื่อสัตย์ เชื่อมั่นในตนเอง มีความรับผิดชอบ 4. เพื่อให้ผู้เรียน ใช้ความรู้และประสบการณ์เลือกทำโครงงานตามความสนใจ โครงงานภาษาไทยคือวิจัยเล็กๆสำหรับนักเรียน เป็นการแก้ปัญหาหรือข้อสงสัย หาคำตอบโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่มีเนื้อหาในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ก็คือ 1. นักเรียนเกิดปัญหา 2. นักเรียนต้องการคำตอบชั่วคราวหรือตั้งสมมติฐานขึ้นมานะคะ 3. นักเรียนจะต้องทดสอบการทดลองหรือพิสูจน์ปัญหาว่าจริงหรือไม่ 4. ทำการทดลองหรือศึกษาค้นคว้าเพื่อสรุปผล 4.1 ถ้าคำตอบไม่ตรงกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ ก็ตั้งสมมติฐานใหม่และทำข้อ 3 และข้อ 4 จนเป็นจริง 4.2 เมื่อคำตอบตรงกับสมมติฐาน ก็จะทำให้ได้ความรู้ใหม่และเกิดคำถามใหม่ 5. นำผลที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ มาดูประเภทของโครงงานในภาษาไทยนะคะ ก็จะแบ่งตามวิธีการได้มาของข้อมูลหรือคำตอบของโครงงานเป็น 4 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. โครงงานภาษาไทยประเภทสำรวจและรวบรวมข้อมูล โครงงานประเภทนี้ทำให้ผู้ทำโครงงานเพียงต้องการคำตอบสำรวจและรวบรวมข้อมูลที่นำข้อมูลเหล่านั้นมาจำแนกเป็นหมวด หมู่และนำเสนอในรูปแบบต่างๆ เพื่อเห็นลักษณะหรือความสัมพันธ์ในเรื่องที่ต้องการศึกษาให้ชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ การสำรวจคำศัพท์ที่รู้จักเรื่อง เช่นอาจจะเป็นเรื่องของพระอภัยมณีหรือ เรื่องของ สังทองวรรณคดีต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ หรือการสำรวจคำที่มี คำควบกล้ำในหนังสือต่างๆนะคะ ก็เราก็ไปหามา ข้อที่2นะคะ โครงงานภาษาไทยประเภททดลอง มีขั้นตอนคล้ายๆกับการทำงานของนักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ 1. กำหนดปัญหาที่ศึกษา 2. ตั้งวัตถุประสงค์ 3. ตั้งสมมติฐานของการศึกษาค้นคว้า 4. ออกแบบการทดลอง 5. ทดลอง 6. รวบรวมและแปลผลการทดลอง 7. สรุปและแปลนำ เสนอผลงาน ประเภทแบบทดลองนะคะ โครงงานของภาษาไทยที่ประเภททดลองนะคะ 1. ทดลองออกเสียงคำที่ผสมด้วยตัวรอ 2. การศึกษาวิธีการเขียนตัวบรรจงขึ้นบรรทัด 3. การเขียนคำที่หายไปจาก การศึกษา คำจำจากการฟัง และ 4. การเขียนตัวสะกดคำยาก การนำเสนอขั้นตอนการศึกษาโครงงานภาษาไทยประเภททดลองนะคะ โครงงานภาษาไทยเรื่องการอ่านในใจกับการอ่านออกเสียงอย่างไหนจำได้ดีกว่ากัน อันนี้ชื่อโครงงานนะคะ ก็จะมี 1. ปัญหาที่ศึกษาก็คือวิธีการอ่าน 2 วิธีได้แก่การอ่านออกเสียงกับอ่านในใจนะคะ 2. วัตถุประสงค์ของการศึกษาคือต้องการศึกษาว่าการอ่านทั้ง2วิธีวิธีใดจำได้ดีกว่ากัน 3. สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้าหรือคำตอบชั่วคราว การอ่านออกเสียง จำได้ดีกว่ากันนะคะ อันนี้หลังจากที่ ตั้งสมมติฐานแล้วนะคะ ก็จะมีการออกแบบการทดลองนะคะ เป็นการเขียนเค้าโครงว่าจะทำการศึกษาอย่างไร ต้องกำหนดตัวแปรด้วยนะคะ ก็จะมีตัวแปรต้น ตัวแปรอิสระ ตัวแปรตาม ตัวแปร ควบคุมนะคะ ตัวนี้ หลังจากการออกแบบ ทดลองแล้วเราก็มาทำการทดลองนะคะ โดยอาจจะกำหนด 10 คน 12 คน 15 คนก็ได้นะคะ อ่าน โดยเรากำหนดเวลาในการอ่านนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือแปลผลสรุปผลนะคะ 3 นะคะ โครงงานประเภทภาษาไทยประเภทสิ่งประดิษฐ์ โครงงานภาษาไทยประเภทสิ่งประดิษฐ์ เป็นการนำความรู้ที่มีอยู่มาประดิษฐ์หรือสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากมายนะคะ เช่น การประดิษฐ์หนังสือเล่มเล็ก การประดิษฐ์หนังสือช่วยการอ่านคำที่มีตัวคำควบกล้ำ การประดิษฐ์ เกมภาษาไทย การประดิษฐ์สื่อส่งเสริมการอ่านนะคะ และประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือโครงงานประเภททฤษฎี โครงงานภาษาไทยประเภททฤษฎีเป็นโครงงานที่เหมาะกับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาขึ้นไป เหมือนพวกเรานี่แหละ เพราะเป็นการนำเสนอหลักการแนวคิดใหม่ๆที่ยังไม่มีผู้ใดคิดมาก่อน เช่น โครงงานท่านสุนทรภู่ไม่ดื่มเหล้า นักเรียนหาหลักการนะคะมาสนับสนุนมาวิเคราะห์ว่าหากท่านดื่มเหล้าจนเมาไม้แล้ว คงไม่สามารถแต่งบทประพันธ์ได้เป็นจำนวนมาก ดังที่ทราบแต่พฤติกรรมว่าเมานั้นอาจเป็นการเข้าใจผิดของชาวบ้านทั่วไปก็ได้ มาดูจุดมุ่งหมายของการทำโครงงานคืออะไรนะคะ ประเภทของโครงงานแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ประเภท 1 ประเภทโครงงานตาม กลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ เป็นการบูรณาการร่วมกับ การเรียนรู้ทักษะและพื้นฐาน เป็นพื้นฐานในการกำหนดโครงงานและปฏิบัติ 2 โครงงานตามความสนใจ เป็นโครงงานที่ผู้เรียนกำหนดขั้นตอนความถนัดความสนใจความต้องการ โดยใช้ทักษะความรู้จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ ต่างๆมาบูรณาการเป็นโครงงานและปฏิบัติ ประเภทโครงงานสามารถแบ่งได้อยู่ 5 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 โครงงานกำหนดรูปแบบ 2 โครงงานเชิง หัวข้อนะคะ 3 โครงงานเชิงประพันธ์ 4 โครงงาน ตามแบบอย่าง แล้วก็ 5 โครงงานตามแบบเปิดกว้าง ประเภทโครงงาน โครงงานแบ่งตามลักษณะของการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังนี้นะคะ โครงงานสำรวจรวบรวมข้อมูล 2 โครงงานการทดลอง 3 โครงงานการศึกษาทฤษฎีหลักการและแนวคิดใหม่ๆในการพัฒนาผลงาน และ 4 โครงงานประเภทประดิษฐ์คิดค้น มาดูส่วนประกอบของโครงงานนะคะ ส่วนประกอบของการเขียนโครงงาน การเขียนรายงานโครงงานนะคะ ก็จะมีชื่อโครงงานนะคะ อันดับที่ 1 อันดับที่ 2 ก็คือชื่อผู้จัดทำโครงงานนะคะ ชื่อโรงเรียน วันเดือนปีจัดทำ 3 ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา 4 บทคัดย่อเค้าโครงย่อยๆ ประกอบไปด้วย เรื่องนะคะ วัตถุประสงค์ วิธีการศึกษาและสรุป ผล 5 กิจกรรมประกาศ แสดงความขอบคุณนะคะ บุคคลหรือหน่วยงานที่มีส่วนในการให้ความช่วยเหลือในการจัดทำโครงงาน ส่วนประกอบการเขียนรายงานโครงงานนะคะ 6. ที่มาและความสำคัญของโครงงาน 7. วัตถุประสงค์ของการจัดศึกษาค้นคว้า 8. สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้าถ้ามีนะคะ 9. วิธีการดำเนินงาน 10. สรุปผลการศึกษาค้นคว้า 11. อธิบายผลประโยชน์ ข้อเสนอแนะ แล้วก็ 12 การอ้างอิงนะคะ สำหรับการทำโครงงานนะคะ โครงงานภาษาไทยก็ครูก็จะมอบหมายเป็นงานกลุ่มนะคะ โดย ให้นักศึกษานะคะจัดตั้งกลุ่มขึ้นมากลุ่มละ 5-7 คนนะคะ แล้วไปศึกษาดูว่ากลุ่มตัวเองสนใจ โครงงานเรื่องอะไรนะคะ ก็ให้ไปเขียนเค้าโครงงานมากลุ่มละ1เรื่องนะคะ โดยหัวข้อเรื่องการเขียนเค้าโครงงานเนี่ยครูก็จะ ให้นักศึกษาใส่ไปนะคะทั้งหมด10ข้อนะคะ ให้ศึกษารายละเอียด หลังจาก นักศึกษา เขียนเค้าโครงงานให้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ให้ทำแบบ ทดสอบหลังเรียนนะคะ โดยใช้ข้อสอบเดิม ว่า จากที่นักศึกษาได้ศึกษาแล้วนะคะว่าการทำโครงงานเนี่ย มีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดสำหรับ ชั่วโมงนี้นะคะก็ ให้นักศึกษาลองทำแบบทดสอบหลังเรียนก่อนกลับบ้านแล้วก็ เขียนแบบเสนอโครงงานส่งครูใน สัปดาห์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ